สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ รักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศจะขอนำพาคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของประโยชน์และสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรจากต้นข่อย เรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับข่อยเรียกได้ว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง แต่กิ่งก้านสาขามากมาย มีใบดกปกคลุมตามกิ่งก้าน ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับ ขึ้นให้เราเห็นเด่นชัดตามพื้นที่ทั่วไป แต่สำหรับข่อยนี้ก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพร ไม่แพ้สมุนไพรตัวอื่นๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรจากต้นข่อยนะครับ เรียกได้ว่ามีมากมายหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ รักคุณสมุนไพร Channel ขอหยิบยกมาบางส่วนก็แล้วกันนะครับ เปลือกของต้นข่อยมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุให้ร่างกาย รากของเปลือกข่อยช่วยเป็นยาบำรุงหัวใจสำหรับเมล็ดข่อยนะครับ เวลาสุกจะมีสีเหลืองส้ม ดูสวยงามรสหวาน สามารถรับประทานเป็นยาอายุวัฒนะได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยเจริญอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาข่อยสุกงอมเหลืองเต็มที่จะมีในส่วนของฝูงนกมาแทะแกะกินนะครับ กิ่งสดของข่อยตัวนี้มีทีเด็ดเรียกได้ว่าเป็นพระเอกตัวชูโรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่มีอาการปวดฟันรำมะนาดให้เรานำกิ่งสดของข่อยประมาณ 5-6 นิ้วฟุตนะครับ คุณผู้ชมนำมาหั่นแล้วต้มใส่เกลือ โดยใช้น้ำประมาณ 2-3 แก้ว เคี่ยวให้เหลือน้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วนำมาใช้อมบ้วนปากในเวลาเช้าและเย็นนะครับ จะทำให้อาการปวดฟันรำมะนาดหายได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับนะครับท่านที่มีอาการปวดฟันเวลารับประทานอาหารหรือว่าจะขบจะเคี้ยวนะครับ มีอาการปวดนะครับ บางทีบางครั้งปวดมากๆนะครับทำให้เราปวดศีรษะไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือสำหรับท่านที่มีอาการปวดฟันรำมะนาดนะครับ ให้เรานำกิ่งสดของข่อยประมาณ 5-6 นิ้วฟุตนะครับนำมาหั่นแล้วต้มใส่เกลือนะครับเคี่ยวเหลือน้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ โดยใช้น้ำประมาณ 2-3 แก้วนะครับ หลังจากเราต้มได้น้ำยาสมุนไพรแล้วนะครับ ให้เรานำมาอมบ้วนปากนะครับ เวลาเช้าและเย็นนะครับ จะทำให้อาการปวดฟันหายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่คือพระเอกของเขานะครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงสรรพคุณบางส่วนของข่อยนะครับที่เป็นประโยชน์ทางด้านสรรพคุณในด้านการใช้เป็นยาสมุนไพรยาแผนโบราณนะครับเพื่อที่จะช่วยดูแลสุขภาพของมนุษย์เรานะครับคุณผู้ชม และก่อนนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ใบข่อยที่แก่สมบูรณ์นะครับนำมาขูดถูฟันนะครับเพื่อขจัดหินปูนในฟันให้สะอาดขาวสดใสตามสมัยโบราณนะครับที่มนุษย์เราเวลาออกไปทำไร่ทำนา นอนกลางป่ากลางทรายนะครับไม่ได้นำแปรงหรือว่าไม่มียาสีฟันติดตัวไปด้วยนะครับช่วยได้เยอะนะครับสำหรับใบข่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธุดงค์นะครับท่านจะใช้เป็นประจำนะครับที่สำคัญทำให้เหงือกและฟันของเราทนแข็งแรงและมีความสะอาดดีด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่คือสิ่งดีมีสาระสิ่งดีมีประโยชน์จากทางรักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสมิทธประชามาศหยิบนำมาฝากคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เชื่อในว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมีสุขภาพดีทั่วหน้า อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ